บางครั้งเรามองหาสิ่งที่ขาดจนพลาดสิ่งที่มีและบางครั้งก็เฝ้าหาสิ่งที่ดีจนทำให้สิ่งที่มีนั้นหายไปอยากรู้ตัวตนต้องทนดูใจอยากรู้ใจใครต้องใส่ใจคนอยากรู้นิสยัยอย่าพึ่งร้อนรนเพราะคนทุกคนรู้หน้าไม่รู้ใจ วันหนึ่งคุณจะกลายเป็นประสบการณ์และความทรงจำของใครบางคนดังนั้นจงทำดีต่อผู้คนเสมอในขณะที่คุณยังมีโอกาสสิ่งที่ย้อนไม่ได้คือเวลาสิ่งที่หนีไม่ได้คือความตายสิ่งที่ซื้อไม่ได้คือชีวิตสิ่งที่มองไม่เห็นคือใจคนสิ่งที่ต้องอดทนคือใจตัวเอง